วิธีต่อชะตา ให้คนที่เราเห็นว่าหัวหาย นิมิตมรณะ ดังได้กล่าวแล้วว่า นิมิตเป็นภาพที่ปรากฏขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่สามารถบังคับได้ หลวงพ่อเมตตาบอกถึงนิมิตที่คนใกล้ตายมักจะเห็น และสามารถบอกที่ไปของคนตายได้ด้วย ดังนี้ เห็นเปลวไฟลุกท่วม จะลงนรกโดยตรงเลย เห็นคนสี่คนนุ่งแดงใส่แดงมารับ แบบนี้ต้องผ่านการตรวจสอบของพญายมราชก่อน แล้วไปตามผลดีชั่วของตน เห็นป่า จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เห็นก้อนเนื้อ จะไปเกิดเป็นคนอีก เห็นเทวดามายืนแถวหน้า พรหมยืนแถวกลาง พระอริยเจ้ายืนแถวหลัง แบบนี้ได้ไปเกิดเป็นเทวดา เห็นพรหมยืนหน้า เทวดายืนแถวกลาง พระอริยเจ้ายืนแถวหลัง แบบนี้ไปเกิดเป็นพรหม เห็นพระพุทธเจ้า หรือพระอริยเจ้าอยู่ข้างหน้า พรหมอยู่กลาง เทวดาอยู่หลังสุด แบบนี้ไปนิพพาน นิมิตที่กล่าวมานี้เป็นเพียงแบบเท่านั้น อาจจะแตกต่างไปบ้าง ก็คงคล้ายคลึงกัน อย่างธรรมิกอุบาสก เห็นเทวดาจากสวรรค์ทั้งหกชั้น นำรถทิพย์มารับ ลูกหลานบอกให้ท่านไปชั้นดุสิต ท่านจึงเอาพวงมาลัยคล้องงอนรถทิพย์ชั้นดุสิต ปรากฏว่า ลูกหลานเห็นเพียงพวงมาลัยลอยอยู่ หาได้เห็นรถทิพย์หรือเทวดาดังที่ท่านเห็นไม่ นิมิตมรณะอีกอย่าง ที่คนโบราณสอนต่อๆกันมาก็คือ ถ้าเห็นใครไม่มีหัว หรือไม่มีเงาหัว แปลว่าบุคคลนั้นจะตายภายในเจ็ดวัน คนเห็นจงอย่าตกใจ อย่าเอะอะ ถ้าหากมีผ้า ให้เอาผ้าม้วนกลมๆไปขว้างใส่ พร้อมกับพูดว่า เอ้า ข้าต่อหัวให้ แล้วรีบบอกคนนั้นให้ทราบ ให้เขาปล่อยชีวิตสัตว์ ต้องเป็นสัตว์ที่จะถูกฆ่า หรือเขาขายไปให้คนฆ่าเท่านั้น และถวายสังฆทานด้วย จะช่วยต่ออายุให้ยืนยาวไปได้ แต่ต้องระวังไว้หน่อย คือเพื่อนรุ่นพี่ของอาตมา เห็นเพื่อนไม่มีหัว แกก็จะช่วยแต่หาอะไรไม่ได้ บังเอิญหิ้วถังน้ำอยู่ เลยขว้างด้วยถังน้ำ แม่ แม่นเหลือใจ เพราะเดียวตะคุบกบ เปียกปอนไปทั้งตัว ขนาดบอกให้ทราบ เพื่อนยังโกรธแทบฆ่ากันตาย หาว่าแกแกล้ง เลยไม่ทำบุญอะไรทั้งสิ้น ต่อมาไม่กี่วันโดนรถชนขาหัก นี่ขนาดได้ถังน้ำไปต่อหัวทั้งใบแล้วนะ ถ้าไม่ได้คงถึงตายจริงๆ ตอนบวชใหม่ๆ อาตมาพักอยู่ที่ป้อมยามด้านตะวันออก หลังร้านอาหารของวัด ข้างป้อมยามมีต้นพุทราใหญ่ ขึ้นแผ่คลุมด้านทิศตะวันตกของป้อมไปทั้งแถบ ช่วยให้ยามบ่ายไม่ร้อนอบอ้าว ตอนเที่ยงของวันหนึ่ง อาตมากำลังนอนฟังเสียงตามสายของหลวงพ่อบรรยายธรรมะอยู่นั่นเอง อาตมาก็เห็นภาพที่น่ากลัวเหลือจะกล่าว งูจงอางตัวมหึมาเลื้อยมาบนยอดพุทรา น้ำหนักตัวของมัน ทำให้ต้นพุทราไหวระเนไปทั้งต้น มัจจุราชไร้เท้าเลื้อยปราดปราดเข้ามาอย่างรวดเร็ว แล้วดีดตัวพุ่งมาทางหน้าต่าง ฉกใส่อาตมาที่นอนตะลึงตัวแข็งทันที หลวงพ่อปรากฏขึ้นทางไหนดูไม่ทัน ท่านตวัดไม้เท้าเขี่ยขึ้นนิดเดียว เจ้าจงอางยักษ์ก็ฉกพลาดเป้า ฝังเขี้ยวลงพื้นกระดาน ข้างหน้าอาตมา ลำตัวใหญ่มหึมาของมัน ฟาดพรักลงบนอก อาตมาถึงกับจุกแอดแอด ชักตาตั้งไปเลย เจ้างูร้ายเลื้อยลงบันไดชั้นล่าง เสียงลำตัวมันลากพื้น ดังแสกสากชวนสยองขวัญ อาตมาพอหายจุก ก็เพ่นลุกขึ้นแบบอกสั่นขวัญหาย แล้วทำสิ่งบ้าๆแบบขาดสติเพราะว่าตกใจ คือวิ่งลงบันไดไปเพื่อจะหนีงู พรวดลงมาชั้นล่างเพิ่งนึกได้ เฮ้ย ไอ้งูมันเลื้อยลงมานี่หว่า ทั้งที่ไม่กลัวงูมาก่อน อาตมาก็ขาแข็งวิ่งไม่ออก ค่อยๆมองซ้ายมองขวา เหงื่อแตกท่วมตัว โธ่ ก็งูจงอางตัวเท่าต้นกล้วย คนบ้ากว่านี้ก็ยังกลัวเลย มองหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ประตูก็ล็อกอย่างดี ดูใต้บันไดก็ไม่มี ย่องไปชะโงกดูในห้องน้ำก็ไม่มี มุมลับตาก็มีแค่สองที่เท่านั้น บนเพดานล่ะ ไอ้บ้า งูบ้านคุณน่ะสิถึงแขวนอยู่บนเพดานเหมือนจิ้งจกได้ ทะเลาะกับตัวเองพักใหญ่ สติสตังค่อยๆกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว เฮ้ยหลวงพ่อยังอยู่ข้างบน อาตมาวิ่งขึ้นมาข้างบน มีแต่ห้องโล่งๆ หลวงพ่อหายไปไหน หลวงพ่อมาจากไหนแล้วหายไปไหน ไม่น่าประหลาดใจหรอก ยิ่งกว่านี้ท่านก็ทำได้ แต่ไอ้จงอางยักษ์ล่ะ ประตูหน้าต่างชั้นล่างปิดดี มันหายไปไหน และหน้าต่างที่มันพุ่งเข้ามา ทั้งมุ้งลวดเหล็กดัดมีพร้อม มันเข้ามาได้อย่างไร งูลมเหรอ งูลมคืองูนิมิต แล้วทำไมเวลาตัวมันฟาดลงมาที่เรา จุกแทบตายล่ะ งูลมมันต้องไม่มีน้ำหนัก แล้วมันพุ่งเข้ามาเห็นเห็น เสียงฉกเสียงเลื้อยยังดังถนัดหูเว้ย จะบ้าตาย ถ้าเป็นงูความฝัน งูคือผู้หญิง ถ้าจะเป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่างแน่ๆ และงานนี้เราหมดทางสู้อย่างเห็นเห็น ถ้าหลวงพ่อไม่เมตตาช่วย คงมอดมวยเป็นแน่แท้ หลังจากนั้น ก็ได้เรื่องเธอผู้ทำให้อาตมายานค้างมาตั้งแต่ก่อนบวช ตามตื้อมาถึงวัด มาได้ทุกอาทิตย์ ขนาดปิดกุฏิก็ยังหาผู้ชายมาเป็นเพื่อน เคาะประตูเรียกจนออกมาให้ได้การโจมตีแบบต่อเนื่อง ทำเอาอาตมาตั้งตัวไม่ติดเลย ขืนเป็นแบบนี้ไปคงแย่แน่ จะรักษาด้วยการผ่าตัด มันก็ต้องทนเจ็บเอาบ้าง เมื่อเธอมาขอคำตอบครั้งสุดท้าย อาตมาก็บอกไปว่า เอาสมบัติทั้งสามโลกมาแลกกับความปรารถนานิพพาน อาตมายังไม่ต้องการ อย่าว่าแต่ผู้หญิงคนเดียว เธอร้องไห้โฮวิ่งจากไป ขณะที่คนผ่าตัดก็ใจจะขาดร้อนๆขนาดนี้ก็ยังไม่ใช่งูตัวนั้น มาทีหลังเป็นโยมที่มาปฏิบัติธรรมที่วัด เพิ่งเคยมาครั้งแรก พอเห็นคนเห็นต่างตะลึง สัญญาเดิมมันจับใจทันที อาตมาเดินหนีทันควัน รู้ดีว่าถ้าเปิดโอกาสให้เธอพูดแม้แต่คำเดียว อาตมาเสร็จแน่ อาตมาเป็นฝ่ายหลบ ขณะที่เธอเป็นฝ่ายตาม แม้จะหลบขนาดไหน เวลาออกบิณฑบาตทำวัด กรรมฐาน ก็เจอกันจนได้ ถ้าเวลาเช่นนั้น อาตมาทำอะไรไม่ถูกเลย เป็นฝ่ายแอบมองเธออยู่ตลอดเวลา จู่ๆก็มีคำสั่งหลวงพ่อ เรียกอาตมาไปเฝ้าหน้าตึกให้ท่าน สถานที่นั้นเป็นเขตห่วงห้าม ถ้าไม่มีธุระจริงๆ ไม่มีทางหาข้ออ้างย่างเหยียบเข้าไปได้เลย งูสาวแสนสวย จึงหมดหนทางจะตามล่า อาตมาก็ไม่ต้องโผล่มาผจญกับเธอ จนกระทั่งเธอเป็นฝ่ายหมดความพยายาม ไปแล้วไปลับไม่กลับมาอีก นิมิตมหาปลัยช่างน่ากลัวแท้ๆ ถ้าหลวงพ่อไม่แผ่เมตตาต่อเงาหัวให้อาตมา อาตมาคงตายไปนานแล้ว ความตายอยู่ห่างเราเพียงแค่ชั่วลมเข้าออก อาจจะมาถึงตัววินาทีใดก็ได้ ขอท่านทั้งหลาย อย่ามัวสนุกเพลิดเพลินอยู่เลย เราเหมือนอยู่บนเรือนที่กำลังไฟไหม้ จงเร่งหาทางหนีไป ให้พ้นจากภัยนั้นเถิด ทานศีลภาวนา เหมือนพาหนะ ที่จะนำพาให้พวกเราข้ามห้วงน้ำใหญ่ คือกิเลส จงเร่งทำให้มีขึ้นโดยไว เพราะมัจจุราชคือความตาย ไม่เคยผ่อนผันแก่มนุษย์หน้าไหน พระพุทธเจ้า ทรงชี้ทางมาสองพันกว่าปีแล้ว จงเร่งเดินทางกันเถิด